กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเร่งจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางอย่างต่อเนื่อง ที่หน่วยจัดการต้นน้ำเชียงใหม่นายดำรงพิเดช อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประชุมผู้บริหารของกรมอุทยานแห่งชาติหลังจากภาคกลางและกรุงเทพเกิดปัญหาน้ำท่วมซึ่งที่ผ่านมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้จัดส่งกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 1,000 นายไปคอยอำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพอย่างต่อเนื่อง อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้กำชับให้ผู้บริหารและป่าไม้ในแต่ละจังหวัดชี้แจงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตนเพื่อนำมาเป็นข้อมูลการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะผู้ที่อยู่ในพื้นที่จะทราบปัญหามากกว่าผู้ที่อยู่ส่วนกลางในการร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในฤดูท่องเที่ยวที่จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาท่องเที่ยวตามแหล่งอุทยานแห่งชาติหลายแห่งในภาคเหนือโดยกำชับให้อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว